สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนปั๊มล่างนะครับของ Isuzu Dmax ปี สองพันสี่ นะครับ เป็นปั๊มชุดดรัมเบรคหลังนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีนะครับลูกบล็อกเบอร์สิบ ประแจบังคับปากตายเบอร์สิบ ประแจบังคับปากตายเบอร์แปด คีมสำหรับยืดสปริงนะครับ ค้อนไขควงนะครับ ขั้นตอนแรกก็ถอดฝาครอบ ยกแม่แรงนะครับ แล้วก็ถอดล้อได้เลยครับ ต่อไปก็ ดึงฝาครอบดรัมเบรกออกนะครับ ใช้ค้อนเคาะเบาๆก็หลุดแล้วนะครับ ก็จะเห็น คราบรอยน้ำมันเบรกมันรั่วนะครับ ทำการ ปลดสปริง ดึงชุดฝักเบรกนะครับ จากนั้นก็เอาชุด ทาง ปรับตั้ง ฝักเบรกออกได้เลยครับ ข้างนี้ก็นี่ครับเริ่มเยิ้ม พอสมควรนะครับ อีกข้างนี้ไหลเลยครับกระบอกรั่วนะครับ ชุดนี้ไม่กี่บาทนะครับ ต่อไปเราก็จะ คลายน็อตยึด ปั๊มล่างนะครับ เป็นลูกบล็อกเบอร์สิบนะครับ จะมีสองตัวซ้ายกับขวา ตัวนี้คลายหลวมๆก่อน แล้วก็ใช้ประแจบังคับปากตายเบอร์สิบ คลายน็อต ยึดแป๊บเบรก เมื่อใกล้จะหลุดแล้วนะครับ เราก็ ถอดน็อตยึดปั๊มล่างได้เลยครับ นี่ครับ นี่เป็นตัวใหม่นะครับ จากนั้นก็หมุน น็อตยึด แป๊บน้ำมันเบรกออกได้เลยครับ ครับก็ ของเก่ากับของใหม่ก็ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ตรงรุ่นใส่ได้พอดีเลยครับ ไม่ต้องดัดแปลง ทำการติดตั้ง ชุด ปั๊มล่างชุดใหม่เข้าไป หมุนน็อตยึด แป๊บเบรกนะครับ ตัวนี้หมุนเข้าไปยังไม่ต้องแน่นนะครับ เราก็จะใส่น็อต ยึดปั๊มเบรกล่างก่อน แล้วขันให้ตึงแล้วก็ตามด้วย น็อตยึด แป๊บเบรกนะครับขันให้แน่น ใช้ลูกบล็อกเบอร์สิบ ตอนนี้แน่น แน่นแค่พอตึงมือนะครับไม่ต้องแน่นมาก จากนั้นก็ ใช้ แหวนข้ามปากตายเบอร์สิบ ขันน็อตยึดให้แน่นเลยนะครับ ต่อไปก็ ติดตั้งชุด ปรับตั้ง ความทางของฝักเบรกและก็สปริง ได้เลยครับ โดยผมจะใส่เข้าไปอีกข้างหนึ่งก่อนแล้วก็ใช้คีมนะครับ ดึงสปริงเข้าร่อง แล้วก็ใช้คีมอีกตัว ดึง เพื่อให้มันเข้าลงล็อกพอดีนะครับ จากนั้นก็ใส่สปริง ชุดล็อก แกนปรับตั้งนะครับ ใส่ฝาครอบเข้าไป เพื่อจะทำการ ไล่น้ำมันเบรกนะครับ ใส่น็อตยึด สองตัวนะครับขันเข้าไปให้แน่น เพื่อจะดัน ฝาครอบให้สนิทนะครับ จากนั้นเราก็จะไล่ลมเบรก โดยใช้ประแจแหวนข้ามปากตายเบอร์แปดคลาย แล้วก็เสียบ ท่อดูดน้ำมันเบรก ก็คลายให้หลวมๆนะครับ แล้วก็ ทำการเติมน้ำมันที่กระปุกน้ำมันเบรกนะครับ แล้วก็เปิดเครื่อง โดยผมจะให้ น้ำมันที่กระปุกเบรกลดประมาณ สี่ถึงห้า รอบนะครับ เพื่อเป็นการไล่ระบบแล้วก็ไล่อากาศออกให้ได้มากที่สุด เมื่อ ไล่เสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการ ย้ำอีกครั้งนะครับย้ำย้ำตัวแป้นเบรกนะครับให้ ระยะฟรีเหลือน้อยที่สุดนะครับหรือ เหยียบไปแล้วมันไม่ยวบลงนะครับ นะครับเริ่มได้ที่แล้วผมก็ ทำการล็อกได้เลยครับหมุนเข้า ก็ใส่จุกปิด ตัวน็อตไล่ลมได้เลยครับกันน้ำกันสนิมนะครับ ถอดน็อตยึด ออกนะครับแล้วก็ติดตั้งล้อเข้าไป ตอนนี้จะยิงแค่พอตึงมือนะครับแล้วก็ผมจะ เอาแม่แรงลงแล้วก็ขันปอนอีกรอบหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ปิดฝาครอบเบรกนะครับก็เป็นอัน จบขั้นตอนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วย